ทุกท่าน ตอนนี้สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าครับ มันไม่ผิดหรอกครับนะ มันไม่ใช่เอ่อมันไม่ใช่ พี ทู พี ทรี หรือ พี โฟ ใดๆทั้งสิ้นครับ แต่มันคือ ต้นแบบของ gameplay ทุก gameplay นะนั่นก็คือ PS1 ครับนะ <laughs> หลังจากที่ผมเอ่อไป ขุดท่อใต้ดินไม่ไม่ใช่นะเออไปจัดห้องมาแล้วผมก็ไปเจอมันมานะครับนะมันก็เป็น สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยเพลิดเพลินในวัยเด็กมากเลยนะครับ สิ่งนี้นะเป็นของเก่าแก่ล้ำค่าเลยนะครับ แล้วก็ผมไปเจอมันมาเอ้ยโอ้โหนี่มัน สมบัติล้ำค่านะครับนะคิดถึงแล้วน้ำตาไหลเลยครับยืนร้องไห้โวยวายตรงนั้นเลยเออกูเจอสิ่งล้ำค่ากูแล้วนะเออนะครับ แล้วก็นะเออนี่นี่เห็นไหม แผ่นนี้เคยเล่นกันหรือเปล่า นะครับสี่สหายลุยลุยลุยแก๊งนะครับนะนะหรือ Fighting Force ของเรานะครับ นี่เห็นไหมจะมีเอ่อยังมีผู้หญิงนะครับรูปอกไอ้นี้อยู่นะครับ แล้วก็มีไอ้นี่อยู่ว้าอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีไอ้นี่กับไอ้นี่แล้วแต่กูอิจฉาไอ้ตัวนี้จังเลยวะดูดิดูดิแม่งแม่งอื้อหือรูปอกกันเลยต่อหน้ามึงไม่เกรงใจคนหลังเลยนะครับโอเคนะครับเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันนะครับ แต่ผมแม่งเล่นไม่เคยผ่านนาทีไอ้เกมเนี้ย นะปิดไปโอเคนะครับ พี วัน ที่แท้จริงต้องมีอะไรครับมันต้องมีปุ่มในตำนานครับคือปุ่มตรงนี้นะครับนะเวลาแบบ เอ้ยเชี่ยแม่งเพื่อนแม่งไอสัตว์เก่งเกินเปิดเปิดปิดใหม่แม่งเลย <laughs> แล้วก็เราก็มานั่งค้างกันต้องมานั่งเช็ดแผ่นกันนะครับ แล้วก็นี่ปุ่มเปิดนะส่วนมากตรงนี้ถ้าเปิดตรงนี้มันมันจะเปิดไม่ได้เนี่ยเห็นไหมจะเปิดไม่ได้กดเอาเปิดได้นี่หว่าเออนะครับนะเอ้แต่ตอนนี้นะผมเอาไปเสียบมันก็ยังเล่นได้แล้วผมทดสอบไปไปเสียบก่อนนะมาถ่ายคลิปนี้นะเออแม่งเล่นได้ว่ะแต่ว่า เล่นได้ก็จริงแต่แผ่นเกมมันไม่ทำงานแล้ว <laughs> เวด้าไม่ตอบสนองแล้วโอเค และนี่ก็ เป็นสิ่งในตำนานเหมือนกันครับที่ขาดไม่ได้นะก็คือจอย PS1 นะครับอาจจะเห็นว่าสีมันทุเรศมากนะเพราะว่าผมดองมันไว้เป็นไม่รู้กี่ปีแล้วอ่ะ เออตั้งแต่ตอนผม จำไม่ผิดตอนประมาณป สี่ ครับนะครับเอ่อตอนอายุยังไม่ถึงเลขสิบนะครับนะตอนนี้จะขึ้นหลักยี่สิบอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับนะก็นี่ครับดูดูร่องรอยอารยธรรมนะนี่นี่ไม่ใช่ทำอะไรนะนี่หมาบ้านผมแม่งแท้เองครับเนี่ยรอยเนี่ยหมาบ้านผมแท้เองแม่งเอาจอยกูไปกัดนะครับแต่ก็ไม่ได้ห่วงอะไรก็ให้มันกัดไปนะ อืมนี่ที่แท้จริงจอยที่ถูกต้องตามหลักของโซนี่ต้องมีปุ่ม select ปุ่ม start และปุ่มอนาล็อกนะครับนั่นแล้วก็ไอ้ลูกกลิ้งหมุนๆได้นะครับ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เอ่อ แอล สอง อาร์ สอง นะครับโอเคนะครับแล้วนี่ก็ จอยสองนะครับนะเสียบตรงนี้นี่จำได้ไหม memory card ในตำนาน <laughs> จะเล่นพวกเอออะไรนะเกมไบโอภาคสองอ่ะเออที่ นะเกม Resident Evil ภาคสองนะครับเนี่ยก็เสียบสึกเข้าไปตรงนี้นะครับนะพี่เบิร์ดคงจะรู้ดีนะพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดบอกเฮ้ยอย่ามาพูดถึงกูแล้วมันบอกถึงอายุไม่ใช่นะขอโทษนะครับพี่โอเคแล้วก็อันนี้ก็นะครับมันมันเป็นมันเป็นไอเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์เชื่อมกับไอเนี้ยแหละแต่ว่า นี่ครับนะทำไมต้องมีตัวนี้ตัวนี้ถ้าเอาเรากดแยกของมันมาอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าเราเอาไปเสียบเลยอะปึ๊บแม่งไม่ติด <laughs> จริงๆไม่ติดครับไอ้เหี้ยแล้วก็มันมันจะทำปลั๊กปลั๊กไฟผมดับเลยเมื่อก่อนนะคือปลั๊กไฟผมแม่งวูบเลย นะครับนะเพราะไฟมันเกินหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็ผมบอกว่าเอ่อทางร้านครับขออะไรที่มันทำให้เพวันผมมันเล่นได้นะอ๋อน้องเอานี่ไปเลยนะครับนะนวัตกรรมเอ่อสุดยอดนะครับ New Star นะครับนะตอนนี้แม่งเลิกผลิตไปแล้วมั้ง <laughs> นะครับก็เอาไปเสียบกับไอ้นี่ฮะ ให้มันฟิวชั่นกันเอา แม่งถ่ายมือเดียวแล้วมันลำบากเหลือเกิน นะครับนะแล้วก็เอาไปเสียบนะเสียบตรงปลั๊กไปนะครับ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกนะครับมี นี่ขาดไม่ได้ครับนะนี่ สามสายในตำนานรู้จักปะ <laughs> แดงขาวรู้เอ่อเหลืองครับเมื่อก่อนนี้เราสีอะไรแล้วนะสีขาวภาพปะไม่รู้เหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้ว่ะแต่ ดู ดู ดูการบิดเบี้ยวของอารยธรรมนะครับนะอารยธรรมมันเสื่อมลงนะครับโอ้โหแม่งเล็บดำถ่ายไปนะก็ นะครับก็เห็นว่าผมมาถ่ายทำไมแล้วก็เห็นว่าของเก่าๆในบางทีมันก็ควรค่าแก่การเก็บรักษานะนะเอ้ยตอนแรกนะผมตอนแรกผมไม่คิดอะไรนะผมไปเล่น ผมซื้อมันมาเนี่ยตอนที่ผมซื้อให้เนี่ยแม่พ่อไอ้พ่อผมซื้อให้นะครับแล้วก็เอามาเล่นโอ้สนุกมากตอนนั้นอ่ะไปขอยืมแผ่นเกมเพื่อนมาเล่นมาเล่นที่บ้านอ่ะคือเป็นเกมที่สนุกมากๆครับเพวันเคยทำให้ผมเพลิดเพลินเมื่อตอนวัยเด็กมากนะครับแล้วก็ ผมก็มาลืมมันนะครับมาเก็บมันเอาไว้นะครับในช่องแคบของบ้านนะครับนะไปเก็บมันไว้ในห้องเก็บของเก็บยาวเลยเก็บเป็นปีเลย นะครับแล้วก็มาเล่นเกมคอมพิวเตอร์แทนนะครับจนลืมไปเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยสนุกกับสิ่งนี้มากนะครับแต่ว่าเราก็ไปสนุกกับอีกสิ่งหนึ่งจนลืมสิ่งเก่าไป นะครับแล้วก็เนี่ยผมก็ มา เขาเรียกว่าอะไรนะมาเจอมันนะครับเมื่อตอนผมจัดบ้านผมผมก็แทบน้ำตาไหลนะว่าเราคิดถึงเพื่อนเก่าๆคิดถึงวันเก่าๆที่เราเคยมาเล่นเกมสิ่งสิ่งนี้ด้วยกันเนี่ยเนี่ยไอเกมเนี่ยผมเล่นกับเพื่อนน่ะคิดดูดิเล่นกับเพื่อนมันมากอ่ะเออเป็นเกมที่ผมเล่นกับเพื่อนแล้วก็ทะเลาะกับเพื่อนครับตบกับเพื่อนเลยบอกมึงตีกูตายทำไมนะครับคือเกมนี้แม่งเอาบาซูก้ายิงใส่เพื่อนได้ด้วยนะครับเพื่อนแม่งกระเด็นเลยนะครับผมก็ไล่ตีมันจนตายเลย <laughs> นะครับและตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่แสนดีกับผมอยู่เหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับก็ อยากจะบอกไว้ว่าสิ่งบางสิ่งนะครับเราก็ ควรค่าในการรักษานะครับมาพูดสองรอบแล้วนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ทำให้คุณเนี่ยสนุกได้ในวัยเด็กนะครับแต่ว่าพอโตมาปุ๊บคุณก็กลับทิ้งแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของมันนะครับและบางทีก็กลับไปดูถูกคุณค่าของมันด้วยนะครับว่ามันไร้สาระนะครับแต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยเคยทำให้คุณเนี่ยสนุกมาก่อนไม่ใช่หรือล่ะครับนะก็โอเคครับก็นะ มาพูดพูดอย่างนี้แหละนะมาโชว์นะครับนะเป็นไงมีหรือเปล่ามีหรือเปล่านะ <laughs> มีเพย์สามแบบบ้านกูไม่มีกูมีเพย์วันเนี่ย <laughs> โอเคนะครับโอเคก็ต้องลากันไปก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายคลิปกับคุณคิมิมาโร่แล้วกันนะในเกม Portal สองนะครับเดี๋ยวก็ติดตามได้เลยนะฮะประมาณเร็วๆนี้นะประมาณไม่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 ถึงวันเสาร์นี่หรอกนะ ประมาณนั้นเสาร์อาทิตย์น่ะ <laughs> บอกแม่งเลทอีกแล้วโอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย